เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยไปกรดไหลย้อนมาก่อนค่ะมีอาการจุกเสียดคือแสบร้อนกลางอกอะค่ะเวลาหายใจก็หายใจไม่สุดหายใจไม่เต็มอิ่มเวลาเรากินอาหารเข้าไปอิ่มๆเนี่ยมันเหมือนกับมีมีข้าวเหนียวติดคอค่ะตรงนี้ก็เออลองมาหลายอย่างนะคะเป็นเป็นหายหายพอดีเพื่อนของแฟนนะคะเขาแนะนำเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะเขาแนะนำให้ลองกินตัวนี้อะค่ะตัว ยูคิวแมค ตัวนี้นะคะอาการจุกเสียบแน่นเนี่ย จากที่เราหายใจไม่สุดมันก็เลยรู้สึกเริ่มหายใจโล่งขึ้น แล้วก็มันไม่ค่อยเหนื่อยมากแล้วอาการจุกมันก็ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยจุกแล้วอะค่ะเพนนะคะ ขายผักอยู่ที่ตลาดนัดสายไหมอะค่ะเมื่อก่อนมีอาการ จุกเสียดคือแสบร้อนกลางอกอะค่ะเวลาหายใจก็หายใจไม่สุดหายใจไม่เต็มอิ่มเวลาเรากินอาหารเข้าไปอิ่มๆเนี่ยมันเหมือนกับมีมีข้าวเหนียวติดคอค่ะตรงนี้ก็ไปหาข้อมูลมาพอดีแฟนพี่บอกว่าพี่น่าจะเป็นพวกกรดไหลย้อนก็เออลองมาหลายอย่างนะคะกินก็กินต่อเนื่องมาเป็นเป็นหายหายแต่ว่าอาการเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ไม่ดีขึ้น พอดีเพื่อนของแฟนนะคะเขาแนะนำเป็นลองกินมาได้ประมาณสองอาทิตย์ ทางคนขายเขาบอกให้กินหลังอาหารเช้าครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะทุกวันแต่ช่วงสองอาทิตย์แรกที่พี่กินเนี่ยอาการจุกเสียบแน่นเนี่ย จากที่เราหายใจไม่สุดมันก็เลยรู้สึกเริ่มหายใจโล่งขึ้น แล้วก็มันไม่ค่อยเหนื่อยมากแล้วแล้วก็ในเรื่องของที่เวลาเรากินอะไรที่มันจุกๆหรืออิ่มๆเนี่ยที่เหมือนว่าคล้ายๆข้าวเหนียวติดคออ่ะอาการจุกมันก็ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยจุกแล้วอะค่ะแต่ก็ยังเรายังทางคนขายเขาก็บอกว่าเราจะต้องควบคุมอาหารการกินเหมือนเดิมอะค่ะตรงนี้แต่ถ้าถามว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างพี่กินกินไปช่วงแรกเนี่ยมีมีอาการเลอออกมาที่เราจุกๆนะจะเลอออกมามันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเราโล่งขึ้น ก็ ตอนนี้กินต่อเนื่องมาประมาณเกือบร่วมเดือนแล้วอะค่ะอาการก็จะเริ่มเป็นปกติแล้วแต่ว่าพี่ก็ยังต้องควบคุมอาหารอยู่ก็ถ้าหากว่าใครที่เป็นอาการกรดไหลย้อนเหมือนอยากให้ลองมากินดูค่ะเพราะว่าคุณเสียเวลานิดนึงนะคะกินช่วงเช้าหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดแล้วก็อาการกลับมาดีขึ้นเหมือนเหมือนที่เป็นอยู่อะค่ะตรงนี้ก็ลองมาทานดูนะคะ
ยูคิวแมค จากการผสมผสานกลุ่มสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติทั้ง สาม ด้าน และมาพร้อมกับ สอง เทรดมาร์คสำคัญ
การที่เราจะดูแลกรดไหลย้อนให้ดีขึ้นนะครับ เราจะต้องฟื้นฟูได้ถึง หก ระบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ หนึ่ง แผลในกระเพาะอาหาร อย่างที่สองนะครับ เราจะต้องมีการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอช พี โอ ไล ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ แปด สัปดาห์ อย่างที่สามนะจะต้องสามารถทำให้หูรูดกระเพาะอาหารกระชับขึ้น อย่างที่สี่นะครับ เราจะต้องดูแลในเรื่องของกรดและแก๊สนะครับ ไม่ให้มันกรดเกินนั่นเองนะครับ อย่างที่ห้านะครับ เราจะต้องฟื้นฟูในเรื่องของตับด้วย เพราะหลายคนนะครับที่ทานอาหารแล้วไม่ย่อยเนื่องจากว่าตับอ่อนนะครับผลิตน้ำดีไม่ค่อยได้ เมื่อน้ำดีเราน้อยนะครับ มันก็จะเกิดการย่อยไขมันไม่ค่อยได้ทำให้คุณเกิดภาวะท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อยนั่นเองนะครับ อย่างที่หกครับ จะต้องดูแลในเรื่องของระบบทางเดินอาหารได้ เชื่อไหมครับว่าทั้ง หก อย่างนี้นะครับ ยูคิวแมค นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น trademark นำเข้าจากประเทศอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น เราได้รวมสารอาหารนะครับที่ดีๆนะครับครับที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ครับ